สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์เสือน้อยงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่นบน 8 ชุด 3 ตัว 458 586 ชุด 2 ตัว 84 85 86 เลขเด่นล่าง 5 4 ตัวมา 2 ตัว 8 1 2 5 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลข 4 ตัวมา 2 ตัว 58 เข้า 2 ตัวล่าง ซองรวยทรัพย์ งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่นบน 5 ชุด 3 ตัว 759 518 235 504 ชุด 2 ตัว 57 58 15 65 ล่างให้เด่น 2 ชุด 2 ตัวล่าง 23 29 02 42 แม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 5 เลขชุด 2 ตัว 59 52 29 79 75 72 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ